สืบสานธำรงไทยด้วยใจภัก
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงของรายการสืบสานธำรงไทยด้วยใจภัก รายการที่เป็นความร่วมมือระหว่างสำนักงานคณะกรรมการพิเศษ เพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ กับทางสถานีวิทยุจสร้อยค่ะ ศูนย์พัฒนาศักยภาพและอาชีพคนพิการหยาดฝนจังหวัดเชียงใหม่ มีภารกิจในการพัฒนาศักยภาพและฟื้นฟูอาชีพให้แก่คนพิการ และในปัจจุบันนะคะ ยังได้รับการคัดเลือกจากทางสำนักงานกปร.ให้เป็นศูนย์เรียนรู้ตามแนวพระราชดำริ ด้านเกษตรผสมผสาน เพื่อถ่ายทอดองค์ความรู้ตามแนวพระราชดำริ ไปสู่กลุ่มเป้าหมายที่หลากหลายในวงกว้างมากขึ้นค่ะและวันนี้นะคะ เราจะมาพูดคุยเพิ่มเติมกับผอ.ออนอนงคำแหง ผู้อำนวยการศูนย์พัฒนาศักยภาพและอาชีพคนพิการหยาดฝน อำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่กันค่ะผอ.อยู่ในสายกับเราแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะผอ.คะเบื้องต้นเลยต้องถามผอ.นิดนึงค่ะว่า ศูนย์พัฒนาศักยภาพและอาชีพคนพิการหยาดฝนที่จังหวัดเชียงใหม่ เริ่มดำเนินการมาตั้งแต่ปีอะไรคะ แล้วมีภารกิจในเรื่องใดบ้างคะ
ค่ะ จะขอเล่าถึงความเป็นมาของศูนย์พัฒนาศักยภาพและอาชีพคนพิการหยาดฝนก่อนนะคะ ก็คือ ศูนย์ของเรานะคะ ตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 18 กันยายน พ.ศ. 2530 ค่ะ
ค่ะ
ก็ณปัจจุบันก็เป็นเวลา 38 ปีแล้วนะคะ ที่ว่าศูนย์ตั้งมาค่ะ โดยที่ว่าศูนย์ของเรานะคะ มีพื้นที่ทั้งหมดนะคะ 106 ไร่ 1 งานนะคะ แล้วก็ศูนย์ของเราก็อยู่ภายใต้กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ กรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ โดยที่ศูนย์มีภารกิจในการพัฒนาศักยภาพและอาชีพให้กับคนพิการในเขต 12 จังหวัดภาคเหนือค่ะ โดยหน้าที่ความรับผิดชอบของเราก็คือการส่งเสริมสนับสนุนให้คนพิการได้รับการศึกษา มีความรู้
ค่ะ
มีทักษะอาชีพ โดยมีการจัดการเรียนการสอนและฝึกวิชาชีพให้แก่คนพิการค่ะ
แล้วทราบมาว่าในการพัฒนาศักยภาพให้แก่คนพิการ ทางศูนย์หยาดฝนนะคะ ได้รับการสนับสนุนจากทางศูนย์ศึกษาการพัฒนาห้วยฮ่องไคร้อันเนื่องมาจากพระราชดำริด้วย อยากให้ผอ.เล่าประเด็นนี้ให้ฟังหน่อยค่ะ
ค่ะทางศูนย์นะคะได้มีการดำเนินและก็พัฒนางานร่วมกับทางศูนย์การพัฒนาห้วยฮ่องไคร้ตั้งแต่ปี 2560 นะคะ จนถึงปัจจุบัน และเราได้รับการจัดตั้งเป็นศูนย์เรียนรู้ตามแนวพระราชดำริของศูนย์ศึกษาการพัฒนาอันเนื่องมาจากพระราชดำริของศูนย์สาขาของศูนย์ศึกษานะคะ
ค่ะ
ทั้งนี้นะคะ ศูนย์ศึกษาการพัฒนาห้วยฮ่องไคร้ได้สนับสนุนองค์ความรู้ด้านเกษตรอย่างครบวงจรทั้งการให้ความรู้ด้านการปลูกพืช การทำสวน การสนับสนุนวัสดุอุปกรณ์ การสนับสนุนด้านพันธุ์สัตว์กล้าไม้เมล็ดพันธุ์พืช การให้คำปรึกษาแนะนำทางวิชาการที่คนพิการสามารถนำไปใช้ในการประกอบอาชีพ และที่สำคัญก็คือการให้ความรู้และก็ติดตามประเมินผลอย่างต่อเนื่องค่ะว่าเราสามารถที่จะพัฒนาการฝึกอาชีพด้านเกษตรให้กับคนพิการได้อย่างถูกต้องเหมาะสมเพียงแค่ไหนค่ะ
ก็คือ
ค่ะ
สนับสนุนทั้งในเรื่องของวัสดุอุปกรณ์ด้วยแล้วก็เรื่องของการให้ความรู้ด้วย
ค่ะแล้วก็ความรู้ หลายทักษะต่างๆค่ะ
ค่ะ ค่ะหลังจากที่มีการสนับสนุนจากทางศูนย์ศึกษาการพัฒนาห้วยฮ่องไคร้แล้วเนี่ยผลที่ออกมาหลังจากนั้นเป็นยังไงบ้างคะผอ.
ก็คือหลังจากที่เราได้ทำงานกับห้วยฮ่องไคร้มาในทางด้านการเกษตรมาก็เป็นเวลากว่า 5 ปีนะคะ
ค่ะ
ในด้านผลผลิตที่เห็นที่โดดเด่นชัดเจนนะคะเราก็จะเห็นว่าศูนย์ก็มีการพัฒนาทางด้านเกษตรค่ะแต่ก็สามารถทำได้มาตรฐาน GAP ก็คือเป็นผักปลอดสารพิษนะคะในผักสวนครัวหลากหลายชนิดไม่ว่าจะเป็นผักบุ้งกวางตุ้งหรือว่าผักคะน้านะคะแล้วก็เราก็มีนอกจากผักตรงนั้นแล้วเราก็มีการทำผลิตภัณฑ์แปรรูปจากพืชไม่ว่าจะเป็นโรงเห็ดการเลี้ยงไก่ไข่การปลูกผักปลูกแคร่หรือว่าการปลูกผักสลัดนะคะทั้งนี้ก็จะมีการปลูกพืชหมุนเวียนอย่างต่อเนื่องและสลับกันไปรวมทั้งเราก็ยังมีการทำปุ๋ยหมักหรือว่าน้ำหมักที่ว่าจะช่วยสร้างประสิทธิภาพในการที่ทำเกษตรและก็การลดของเสียและก็การทำรีไซเคิลหรือว่าการนำวัสดุเหลือกลับทางด้านการเกษตรอะค่ะมาใช้ใหม่ตรงนี้ค่ะเป็นสิ่งที่เราทำได้และก็ที่สำคัญก็คือเราสามารถนำความรู้จากความร่วมมือกับห้วยฮ่องไคร้ตรงนี้ค่ะ
อืม ค่ะ ค่ะ
มาพัฒนาเป็นหลักสูตรไม่หลักสูตรของเรามีความน่าสนใจแล้วก็สามารถที่จะสอนคนพิการให้สามารถเรียนรู้ทางด้านเกษตรพอเพียงได้อย่างถูกต้องและเหมาะสมมากยิ่งขึ้นค่ะ
ก็มีการนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่9มาใช้ในพื้นที่ด้วยอ๋อค่ะ
ใช่ ค่ะ
แล้วในส่วนของผลผลิตอย่างที่ผอ.เล่าให้ฟังผลผลิตแล้วก็ผลิตภัณฑ์ที่โดดเด่นตรงนี้เนี่ยคนพิการเขาได้รวมกลุ่มกันพอทำเสร็จขึ้นมาแล้วมีการนำไปจำหน่ายหรือนำไปขายยังไงอะคะเนี่ย
เกษตรตรงนี้ค่ะก็สร้างรายได้ให้กับคนพิการในศูนย์ส่วนหนึ่งนะคะแล้วก็ยังมีผลเชิงบวกอีกหลายๆประการก็คือไม่ว่าสร้างรายได้กับคนพิการเป็นอาชีพกับคนพิการแล้วก็ผลผลิตจากการเกษตรที่อาจจะเหลือจากการที่นำไปขายการสร้างรายได้แล้วก็นำมาบริโภคภายในศูนย์ให้คนพิการแล้วก็เจ้าหน้าที่สามารถที่จะมีผักปลอดสารพิษในการที่จะรับประทานนะคะตรงนี้นะคะและผล
อืม
อื่นๆที่ว่าจะเห็นได้ชัดเจนก็คือ เป็นผลเชิงบวกที่เห็นชัดเจนนะคะไม่ว่าจะเป็นว่าคนพิการก็คือมีผักปลอดสารพิษในการรับประทานค่ะส่งเสริมสุขภาพและคุณภาพชีวิตค่ะแล้วก็ได้รับประทานอาหารที่สดจากธรรมชาติเพิ่มมากขึ้นค่ะอันนี้คือเป็นสิ่งที่เห็นได้อย่างชัดเจนที่เกิดขึ้นจากการส่งเสริมตรงนี้นะคะแล้วก็ทางด้านอื่นๆก็คืออาจจะเป็นการสร้างอาชีพและสร้างรายได้เพราะหลังจากที่เรามีหลักสูตรตรงนี้ขึ้นมา
ค่ะ
ก็คนพิการก็เราก็จะสอนคนพิการก็คือ6 เดือน720 ชั่วโมงในการเรียนรู้ทางด้านหลักสูตรเกษตรพอเพียงคนพิการก็สามารถนำความรู้ไปใช้ในการประกอบอาชีพหลังจากที่เรียนจบ6
ค่ะ
เดือนของศูนย์นะคะแล้วก็เป็นอาชีพที่จะ นำไปสร้างรายได้เมื่อคนพิการกลับไปอยู่กับครอบครัวหรือว่าใช้ในการดูแลครอบครัวค่ะส่วนทางด้านผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมนะคะซึ่งเป็นผลกระทบเชิงบวกเราจะเห็นว่าเราทำเกษตรแบบปลอดสารพิษนะคะเราก็ไม่มีการใช้สารเคมีต่างๆดังนั้นก็เกษตรที่เกิดขึ้นก็จะเป็นเกษตรที่ปลอดสารพิษแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นดินหรือน้ำก็ไม่มีสารพิษค่ะแล้วก็เรามีการทำ
อืม
zero waste ก็คือพยายามที่จะลดขยะแล้วก็ส่งเสริมการนำเศษอาหารมาใช้เป็นปุ๋ยหมักหรือว่าทำเป็นน้ำหมักชีวภาพเพื่อที่จะใช้วัตถุดิบให้เกิดความคุ้มค่ามากที่สุดค่ะ
อืมโอ้ครบวงจรเลยนะคะเนี่ย
ค่ะโคจรค่ะ
ค่ะ
ก็อยากจะชี้ให้เห็นถึงว่าก่อนที่จะมีโครงการกับหลังโครงการนะคะก่อนที่จะมีโครงการภาพที่เห็นเด่นชัดก็คือเจ้าหน้าที่ในศูนย์ก็คืออาจจะซื้อผักใช้ในการบริโภคทุกๆวันนะคะแต่หลังจากที่ว่าเรามีเกษตรที่ครบวงจรทั้งการปลูกผักการเลี้ยงไก่หรือว่าการเลี้ยงปลามาตรงนี้ค่ะทำให้ลดค่าใช้จ่ายในครัวเรือนลดลงค่ะแล้วก็ในส่วนของคนพิการก็คือมีผักปลอดสารพิษในการบริโภคค่ะแล้วก็ก่อนที่จะมีโครงการเราก็จะเห็นว่าเราจะมีขยะ จากครัวเรือนหรือว่าจากโรงอาหารนะคะมีขยะเยอะขึ้นใช่ไหมคะจากโรงอาหารที่เราใช้ในการทำอาหารให้กับคนพิการนะคะแต่หลังจากที่เรานำแนวทาง
ค่ะ ค่ะ
Zero Waste นะคะเราก็จะสามารถเอาขยะตรงนั้นนะคะมาสร้างเป็นปุ๋ยหมักจากเศษอาหารซึ่งลดขยะในศูนย์ได้ถึงครึ่งต่อครึ่งค่ะ
อื ม ครบวงจรแบบนี้ใครที่ฟังอยู่ก็อาจจะสนใจตรงนี้ค่ะศูนย์หยาดฝนเนี่ยคือเป็นศูนย์เรียนรู้ตามแนวพระราชดำริแล้วเปิดกว้างให้คนทั่วไปเข้ามาเรียนรู้ดูงานด้วยไหมคะ
ค่ะตามที่กล่าวไปก็คือเราพัฒนามาตั้งแต่ปี 2560 จนถึงปัจจุบันจนได้รับปี
ค่ะ
2567 นะคะได้รับการจัดตั้งเป็นศูนย์เรียนรู้ตามแนวพระราชดำรินะคะ การที่จะตรงนี้นะคะเราก็เปิดกว้างให้กับคนพิการแล้วก็บุคคลทั่วไปในชุมชนเข้ามาศึกษาดูงานได้ก็คือเหมือนที่ผ่านมาค่ะ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มคนพิการก็เข้ามาศึกษาดูงานกลุ่มของสถาบันการศึกษามหาลัยต่างๆก็เข้ามาศึกษาดูงานแลกเปลี่ยนองค์ความรู้ด้านเกษตรพอเพียงแล้วก็คนพิการอาจจะเป็นคนพิการในชุมชนรวมกลุ่มกันมาเพื่อจะมาดูเรียนรู้หลักสูตรระยะสั้น 720 ชั่วโมงทางด้านเกษตรพอเพียงของศูนย์นะคะว่าเรามีการเรียนการสอนอย่างไรบ้างและก็สามารถนำไปใช้ได้ในชุมชนได้อย่างไรและก็อีกส่วนหนึ่งก็คือทางศูนย์ก็ยังออกไปยังออกหน่วยเป็นการออกหน่วยเคลื่อนที่ค่ะในการให้ความรู้เรื่องเกษตรพอเพียงให้กับคนพิการและผู้ดูแลคนพิการในชุมชนได้มีความรู้และก็ปรับประยุกต์ใช้ในการทำเกษตรของแต่ละครอบครัวอีกด้วยค่ะ
อืม ค่ะ โอ้มีการออกหน่วยด้วยอันนี้คือถ้ามาไม่ได้เราจะไปหาถึงบ้านเลย
ค่ะ ใช่ค่ะเราก็จะเข้าไปในชุมชนหรือว่าอาจจะทำแจ้งมาว่าอยากให้เราไปพบกับชุมชนไหนเราก็สามารถที่จะไปชุมชนนั้นได้เลยอะค่ะแล้วก็อยากจะให้เรา ให้ความรู้หรือว่าฝึกทักษะทางด้านเกษตรด้านไหนหรือว่าองค์ความรู้ตรงไหนทางศูนย์ก็ยินดีที่จะให้คำแนะนำ
อืมค่ะแล้วในส่วนของการสืบสานรักษาและต่อยอดงานเหล่านี้ล่ะคะผอ.ทางศูนย์ได้มีการวางแนวทางหรือว่ามีแผนงานการดำเนินงานยังไงบ้างคะ
ณตอนนี้นะคะศูนย์ก็มีการพัฒนา เหมือนว่าอาจจะเป็นเว็บไซต์อะค่ะสำหรับการแบ่งปันความรู้เกี่ยวกับทางด้านหลักสูตรเกษตรพอเพียงนะคะที่เราพยายามที่จะเรียนรู้จากที่ผ่านมานะคะเพื่อที่จะให้
ค่ะ อืม
ทุกๆคนสามารถนำหลักสูตรนี้ค่ะไปปรับหรือว่าไปเรียนรู้หรือไปสอนให้คำแนะนำกับคนพิการผู้ดูแลคนพิการหรือว่าอาจจะเป็นประชาชนทั่วไปในชุมชนสามารถที่จะนำไปใช้เป็นแนวทางในการเรียนรู้เกี่ยวกับการปลูกพืชแบบผสมผสานการทำเกษตรการลดใช้สารเคมีการเพิ่มความอุดมสมบูรณ์ของดินหรือว่าการจัดการขยะตรงนี้ค่ะเปลี่ยนหรือว่าการทำปุ๋ยอินทรีย์ต่างๆนะคะก็คือจะมีอยู่อย่างหลากหลายรวมทั้งก็อาจจะเป็นเรื่ององค์ความรู้ทางด้านเกษตรพอเพียงการที่ทำการทำบัญชีครัวเรือนอันนี้ก็เป็นส่วนสำคัญที่เราควรที่จะสามารถที่ทำได้เพราะว่าก็จะทำให้เราสามารถที่จะมีรายได้แล้วก็สามารถที่จะดำรงชีวิตได้อย่างถูกต้องและเหมาะสมอะค่ะตรงนี้เราก็จะมีตรงเว็บไซต์อะค่ะที่สามารถที่จะนำข้อมูลตรงนี้ไปแชร์ให้กับท่านอื่นๆได้รับทราบหรือว่าถ้าจะเข้ามาอ่านเป็นข้อมูลความรู้ได้อีกส่วนหนึ่งแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือมีการแลกเปลี่ยนความรู้นะคะทั้งหน่วยงานภาครัฐเอกชนแล้วก็สถาบันการศึกษาอย่างสม่ำเสมอคือเราเปิดรับทุกหน่วยงานที่จะเข้ามาศึกษาดูงานหรือว่าจะมาประชุมแลกเปลี่ยนความรู้ตรงนี้ค่ะทางศูนย์ก็เปิดรับตลอดค่ะและก็การถอดบทเรียนหรือว่าการเผยแพร่ผ่านช่องทางต่างๆนะคะในการที่จะนำบทเรียนของศูนย์ที่ว่าเราได้รับการเป็นศูนย์เรียนรู้ตรงนี้ค่ะก็สามารถที่จะมาแลกเปลี่ยนกับศูนย์ได้เราก็ยินดีที่จะให้คำแนะนำค่ะ
ค่ะ ค่ะ อืมค่ะแหมครบถ้วนเลยสำหรับใครที่สนใจนะคะศูนย์เรียนรู้ตามแนวพระราชดำริด้านเกษตรผสมผสานศูนย์พัฒนาศักยภาพและอาชีพคนพิการหยาดฝนพร้อมที่จะแบ่งปันถ่ายทอดข้อมูลความรู้ต่างๆที่ได้รับมาจากศูนย์ศึกษาการพัฒนาห้วยฮ่องไคร้ให้กับคนที่สนใจนะคะวันนี้ต้องขอบคุณผอ.มากๆเลยนะคะที่มาร่วมพูดคุยกับทางรายการนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะขอบคุณมากค่ะและทางศูนย์ก็ขอขอบคุณไปทางศูนย์ศึกษาการพัฒนาห้วยฮ่องไคร้นะคะที่ให้การสนับสนุนศูนย์มาตลอดระยะเวลา 6-7 ปีที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบันนะคะซึ่งให้ทั้งความรู้ทักษะแล้วก็ยังมีการติดตามประเมินผลแล้วก็ดูแลการทำงานหรือว่าการฝึกอาชีพของคนพิการอย่างต่อเนื่องค่ะรวมทั้งยังเปิดพื้นที่ให้เรานำผลิตภัณฑ์ทางด้านการเกษตรไปนำเสนอไปโชว์หรือว่าไปประชาสัมพันธ์ให้กับคนพิการหรือว่าเกษตรกรอื่นๆในชุมชนได้เรียนรู้และก็ได้รับทราบผลงานของศูนย์ด้วยค่ะ
ค่ะ ได้ค่ะ
ค่ะ
ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สำหรับใครที่ต้องการติดตามฟังรายการย้อนหลังนะคะสามารถติดตามได้จากทางเว็บไซต์ JS100 ค่ะทาง YouTube JS100 Radio และทางเว็บไซต์ของสำนักงานกปร.ค่ะ www.rdpb.go.th รวมถึงหน้า Facebook ของสำนักงานกปร.ด้วยนะคะติดตามรายการได้ใหม่ครั้งหน้าในเวลาเดียวกันนี้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สำนักงานกปร.ร่วมสืบสานงานพระราชดำริ